ครับผมวันนี้เดี๋ยวจะพามาดูกันชนหน้ารีโว่นะครับว่าของแท้ของเทียมเนี่ยดูตรงไหนนะครับต่อให้ติดอยู่ที่รถหรือพ่นสีไปแล้วนะครับไม่ต้องถอดออกมาก็ดูออกนะครับว่าของเทียมหรือของแท้นะครับอันนี้เป็นของใหม่และก็ของเก่านะครับจะเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีดูกันนะครับว่าของแท้ของเทียมดูตรงไหนนะครับสังเกตอย่างไร นะครับเดี๋ยวให้สังเกตที่ช่องลมนะครับมาผมจะให้สังเกตที่ช่องลมไว้ก่อนเลยนะครับ ว่า ของแท้ของเทียมให้สังเกตตรงนี้เลยนะครับอันนี้คือของแท้นะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือของแท้ให้สังเกตที่ช่องลมนะครับ ของแท้เนี่ยช่องลมจะถอดได้นะครับจะเป็นคนละชิ้นกันกับตัวกันชนนะครับ นี่มันจะถอดได้ตั้งอันเลยช่องลมนะครับสำหรับของรีโว่นะครับอันนี้เป็นของเทียมนะครับ ให้สังเกตที่ขอบระหว่างช่องลมกับตัวกันชนนะครับเขาจะทำมาหลอกไว้นะครับมันจะถอดไม่ได้นะครับแต่ดูเหมือนกับว่าถอดได้แต่จริงๆมันถอดไม่ได้นะครับมันเป็นชิ้นเดียวกับตัวกันชนเลยนะครับอันนี้คือของเทียมนะครับ ให้จำไว้เลยนะครับของแท้ถอดได้ของเทียมถอดไม่ได้นะครับต่อให้ติดอยู่ที่รถนะครับ ก็ดูออกนะครับไม่ต้องถอดกันชนออกมาก็ดูออกว่าของแท้หรือของเทียมนะครับ โอเคครับผม จากใจช่างโคะนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ และก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้รับชมคลิปต่อไปจะได้ มีกำลังใจในการทำคลิปดีๆมาให้ดูกันนะครับ โอเคครับผมอย่าลืมจำไว้นะครับของแท้ถอดได้ของเทียมถอดไม่ได้นะครับง่ายๆนะครับครับผม